จากแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทย สร้างกระแสการรับรู้กับเอกลักษณ์วิถีไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งผลต่อการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ โดยเฉพาะวิถีชุมชนท้องถิ่น รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ชื่นชอบในเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว เกิดการเดินทางมาเยือนเมืองไทย และร่วมกิจกรรมในท้องถิ่นมากขึ้น สำหรับปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยังคงเดินหน้ากระตุ้นการท่องเที่ยววิถีไทยในมุมมองใหม่ ให้ทุกคนได้สัมผัสเมืองไทยอย่างใกล้ชิด หนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการตลาดคุณภาพ สร้างการรับรู้ภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทย ผ่านโครงการ New Thailand Media Educational Trip นำสื่อมวลชนชั้นนำจากสาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน สี่สิบ ราย เดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพสำหรับตลาดจีน ในจังหวัดตรัง กระบี่ เชียงราย เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และร่วมงานเลี้ยงณ เดอะซูมสกายบาร์ชั้น สี่สิบ โรงแรมอนันตราสาทรกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นอีกมุมมองในการรับบริการงานจัดเลี้ยงแบบหรูหรา สามารถชมวิวของกรุงเทพมหานคร แบบ สามร้อยหกสิบ องศา นำเสนอถึงศักยภาพด้านการบริการของประเทศไทยที่มีอย่างพร้อมสรรพ โครงการ New Thailand Media Educational Trip การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทั้ง ห้า สำนักงานในสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้จัดเส้นทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่แตกต่างกัน ซึ่งตรงกับช่วงเวลาของเดือนแห่งความรัก นำคณะสื่อมวลชน ร่วมเก็บภาพบรรยากาศของงานวิวาห์หลายพื้นที่ เช่น งานวิวาห์ใต้สมุทรบริเวณเกาะกระดาน เกาะมุกจังหวัดตรัง เส้นทางท่องเที่ยวดำน้ำชมปะการัง ความงามของท้องทะเลอันดามัน หมู่เกาะต่างๆในจังหวัดกระบี่ การเดินทางท่องเที่ยวเส้นทางใหม่ๆ ในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวชาวจีนมากนัก ในโอกาสงานเลี้ยงอาหารค่ำ นางสาวรัญจวนทองรุต ผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะสื่อมวลชน พร้อมกับการเสนอมุมมองความประทับใจจากสื่อมวลชนชาวจีน จากมณฑลปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เฉิงตู คุนหมิง และกวางโจว ที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้ มีทั้งสื่อออนไลน์ วิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ โดยตัวแทนสื่อมวลชนแต่ละแห่ง บอกเล่าความประทับใจในพื้นที่ท่องเที่ยวที่ต่างกันไป แม้การเดินทางจากจีนมาถึงเมืองไทย จะใช้ระยะเวลายาวนาน แต่การต้อนรับพร้อมกับแหล่งท่องเที่ยว กิจกรรมต่างๆที่ได้รับชมมาตลอดทุกวันที่อยู่เมืองไทย ล้วนสร้างแต่ความสุข คุ้มค่ากับการเดินทางมาเยือน นอกจากนี้สื่อมวลชนที่มีการไลฟ์สดผ่านสื่อออนไลน์ ได้โชว์ยอดวิวของการเข้าชมของคนดูแฟนคลับที่ติดตามกว่า แปดแสน คน ในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น พร้อมจะนำภาพความสวยงามของเมืองไทยที่หลากหลาย ไปประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนชาวจีนได้รับรู้ถึงศักยภาพของเมืองไทยอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการได้ร่วมบรรยากาศงานแต่งงานที่งดงาม เมืองไทยจึงน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่เหมาะสมกับการแต่งงานหรือฮันนีมูน รวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพ และการดูแลความงามในกลุ่มสุภาพสตรี
การที่จะให้ชาวจีนได้รู้จักแหล่งใหม่ๆแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของประเทศไทย มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เชิญมาพร้อมกันทั่วประเทศ เป็นการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ นอกเหนือจากที่เขารู้จักแล้วนะ กลับไปก็จะเผยแพร่สิ่งที่เขาได้ประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยไปบอกประชาชนคนจีน รับรู้ว่าประเทศไทยมีมากกว่าที่เขารู้จักจริงๆ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการให้คนจีนได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นแน่นอน เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาแล้วใช้จ่ายเงิน แล้วก็อยู่หลายวัน
กิจกรรมในครั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมั่นใจว่าจะสร้างการรับรู้สินค้าและบริการท่องเที่ยวคุณภาพใหม่ๆในประเทศไทยไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพชาวจีนผ่านสื่อชั้นนำหลายสาขาและนำไปสู่การเสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยวไทยได้มากขึ้นตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีนักท่องเที่ยวจีนมายังประเทศไทยไม่ต่ำกว่า เก้า ล้านคนสร้างรายได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ด แสนล้านบาท
好，接下来我们有请泰国国家旅游局。